ค่ะวันนี้พี่เพนสวัสดีช่วงบ่ายๆนะคะ วันนี้พี่เพนมาที่ ไร่ฝั่งที่ไม่มีน้ำเนาะ ไร่ที่แห้งแล้งแห้งแล้งค่ะ ดูปลูกอะไรไม่ได้เลย ปลูกอะไรก็ตายหมดฮะ ตรงนี้จะเป็นแปลงพุทราสามรสนะคะ พี่เพนลงไปประมาณสี่สิบต้นแล้วล่ะ แต่ว่าต้นที่โตนี้น่าจะประมาณราวๆเอ่อประมาณเกือบยี่สิบต้นนะคะ ทีนี้มันครบอายุหนึ่งปีแล้วเนาะ วันนี้เป็นวันที่พี่เพนจะมา ตัดตอแต่งกิ่งนะคะ ก็วันนี้ก็มาตัดตอแต่งกิ่งกับผึ้งกันสองคน ก็เดี๋ยวพามาดูนะคะว่าเราเราตัดตอแต่งกิ่งกันยังไงนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นพุทราสามรสนะคะ เสียบยอดพี่เพนได้สั่งมาจากสวนลุงเป่ง เนี่ยค่ะ พี่เพนจะตัดประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกมานะคะ แตกแขนงออกมา ก็ตอนนี้เราแต่งกอเขาก่อนตัด แต่งกิ่งเขาก่อน ส่วนไอ้ลำกระโดงที่ขึ้นมาอย่างนี้เดี๋ยวพี่เพนจะ เอาอะไรนะคะ ที่ตัดกิ่งมาตัดออกนะ มันจะได้เล็มได้ใกล้ๆ ก็จะประมาณนี้ค่ะ มันจะรกหน่อยนะคะ แปลงนี้ อันนี้คือพี่เพนปลูกไว้เพื่อ เอ่อให้ต้นมันโตกว่านี้ แล้วพี่เพนก็จะมาแต่งตัดตออย่างนี้แหละค่ะ แล้วตอนที่พี่เพนมีเงินแล้วเนาะพี่เพนก็จะขุดขุดเอ่อเจาะบาดาล แล้วพี่เพนก็จะเดินระบบน้ำทีเดียว พี่เพนเลือกพืชที่เขา ทนต่อความแห้งแล้งค่ะ อันนี้คือแห้งแล้งสุดๆเขาก็ยังทนนะคะ เนี่ย คือเราปลูกรอไปก่อนนำไปก่อนเลย พอจะปลูกอะไรนอกจากเหนือจากนี้ไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่ามันแล้งเนาะ มันไม่มีน้ำ พี่เพนก็ก็เลยเลือกพุทราสามรสนี่แหละค่ะ มาปลูกก่อน เดี๋ยวพี่เพนให้ดูนะว่า เรามาแต่ง กอแต่งตัดตอกันยังไง เดี๋ยวพามาดู ก็ส่วนกิ่งที่จะตัดไปนะคะ เราก็สามารถเอามา เนี่ยค่ะ สามารถเอามาเผาถ่านหรือมาอะไรได้นะคะ ก็จะประมาณนี้แหละ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ของกิ่งก็ตัดประมาณนี้ อันนี้ทำกับผึ้งสองคน อันนี้ปล่อยให้แบบ อย่างรกเลยค่ะ คือเราไม่มีเวลาเนาะ เราทำหลายอย่าง ก็เนี่ยค่ะ ก็มาเลื่อยอย่างนี้เลย จริงๆ เดี๋ยวนี้เขามีเครื่องมือช่วยเยอะเลยค่ะ แต่เก็บตังไว้ซื้ออยู่ ก็เลยต้องใช้การเลื่อย ก่อนหน้าหน้าที่จะนี้นะคะ หน้าที่จะตัดก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหม มันออกลูกแล้วนะคะ เนี่ย ออกลูกแล้วก็ดกด้วย อร่อยมากด้วย แต่ว่าตัวพี่เพนเองนี่ยังไม่มีเวลาที่จะ มา เออยังไม่มีเงิน แล้วก็ยังไม่มีทุนที่จะมาดูแลบำรุงเขาให้เต็มที่ก็เลยนี่แหละค่ะ บอกได้คำเดียวเลยว่าปลูกทิ้งค่ะ ส่วนกิ่งพันธุ์ที่ได้ซื้อมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเพนให้ดู เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ใช่พุทรานะคะ อันนี้ก็ธรรมชาติดูแล เนี่ยค่ะ ดินแห้งเลย เขาก็ยังรอดนะคะ เห็นไหม แต่ก็มีกิ่งตอที่มันเกิดมาใหม่ด้วยอันนั้นเดี๋ยวค่อยจัดการเขา มันทนแรงจริงค่ะพุทรา เนี่ยค่ะ พี่เพนไม่ได้รดน้ำรดอะไรเลยนะคะ เนี่ย บริเวณนี้ก็จะมีแต่ต้นพุทราทั้งนั้นเลยค่ะ คือให้เขายืนอยู่ด้วยตัวเขาเอง <laughs> แล้วถึงเวลาพี่เพนก็จะมาจัดการ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เพนจะเปิดน้ำประปาใส่แล้วค่ะ ตอนนี้รู้สึกน้ำประปาหมู่บ้านแรงดีแล้วพี่เพนก็จะเปิดใส่ละ ช่วยบรรเทาเขาก่อนแล้วก็ค่อยจัดการทีหลัง ก็จะประมาณนี้ละค่ะ มาถ่ายให้ดูเนาะ ถ้ามันแตกกิ่งแขนงง่ายๆเดี๋ยวพี่เพนจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พี่เพนสวัสดีค่ะ